คะ รุสนี่มายังคะ มาแล้วเนาะ
มาค่ะ
นักเรียนเนี่ยงานชั้นเรียน นักเรียนไล่ไปทีละอย่างเนี่ยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยครูให้คะแนนไปกี่คนแล้วเนี่ย ตั้งสิบแปดคนแล้วเนี่ย เนี่ยนักเรียนจะดูแบบอ่ะลองดูคร่าวๆ นักเรียนลองดูคร่าวๆ
ที่ยี่สิบครับ วันนี้ผมจะดับแรก การหักเหของเสียง
เดี๋ยวขอดูคนอื่นๆด้วยเนาะ อ่า เพื่อนๆจะได้ดูหลายๆคน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุนีรภูมิมาโนชม ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบสองนะคะ คลื่นแรก คลื่นสะท้อน
สำคัญเพราะครูออกสอบกลางภาคครูจะให้ตารางนี้มาช่วยเนาะคือถ้ามันอยู่ลำดับแรกๆมันจะเกิดการสูญเสียอิเล็กตรอนมากกว่าอย่างเช่นแก้วอะแก้วเส้นผมนักเรียนก็ดูตามลำดับเลยอ่าแผ่นเปอร์สเปกไนลอนผ้าสักหลาดผ้าไม้ผ้าฝ้ายแท่งอำพัน พี วี ซี จะอยู่ล่างๆแล้วก็เทฟลอนนะคะอ่าลองมาดูนะคะนักเรียนคะลองเปรียบเทียบถ้าเราเอาผ้าไหมมาถูกับแท่งแก้วอ่ะเดี๋ยวครูให้คะแนนเป็นแต่ละคนเลยเนาะผ้าไหมกับแท่งแก้วอ่ะแท่งแก้วอยู่บน อ่ะสุดท้ายแท่งแก้วมีประจุสุทธิเป็นอะไรคะขอหนึ่งคนค่ะ
บวก
ค่ะ
อ่านัสรูนฮายตีบอกว่าบวกเพราะอะไรคะแท่งแก้วเกิดการอะไรคะ
สูญเสียอิเล็กตรอนค่ะ
เสียอิเล็กตรอน
อ่าสูญเสียอิเล็กตรอนให้กับใครคะ
ให้กับ
ค่ะ
แท่งแก้ว
กับผ้าไหมอ่ามันสูญเสียอิเล็กตรอนไปแล้วตัวมันประจุสุดท้ายเป็นอะไรคะลูก
เนาะ
ประจุเป็นอะไรแท่งแก้วผ้าไหมสุดท้ายมีประจุเป็นอะไรคะเด็ก
เป็นลบ
เป็นลบ
ๆถูกต้องอ่ะที่อ่ะแท่งแก้วอันนึงสูญเสียอิเล็กตรอนไป อ่ะมันสูญเสียอิเล็กตรอนไปสิบกำลังเก้าอิเล็กตรอนคือเขาบอกอะไรมาคะเด็กๆเนี่ยสูญเสียอิเล็กตรอนสิบกำลังเก้าอิเล็กตรอนบอกอะไรมาคะ บอกประจุอิเล็กตรอนหรือบอกจำนวนอิเล็กตรอนคะ
จำนวนค่ะ
อ่าจำนวนอิเล็กตรอนใช่ไหมคะเขาก็ถามว่าแท่งแก้วนี้มีประจุเท่าใดก็คือถามหาอะไรประจุไฟฟ้าแทนสัญลักษณ์อะไร แทนสัญลักษณ์อะไร
ค่ะ
Q ใช่ไหมคะอาลิสามินเพิ่งมานะคะลูกเดี๋ยวค่อยเช็คชื่ออีกทีหลังนะอ่ะเพราะฉะนั้นสูตรตัวนี้นักเรียนคะประจุไฟฟ้า
อยู่
Q มีค่าเท่ากับอะไรคะ
เอ็น อี
N คูณกับ E ตอนแรกนักเรียนสับสนเลยคือ E คืออะไรไม่รู้เอ่อ N คืออะไร N ก็คือจำนวนอิเล็กตรอนจำนวนอนุภาคของที่มันได้รับหรือสูญเสียเนาะตอนนี้จำนวน N มีค่าเท่าไหร่ลูกเร็วสิบกำลัง
สิบกำลังเก้า
อ้าวทีนี้ประจุคือ E คือประจุอิเล็กตรอนนักเรียนต้องจำได้เองเนาะวันก่อนที่เราดูคลิปไปแล้วว่าอิเล็กตรอนมีประจุเท่าไหร่นะหนึ่งจุดอะไร
หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า
หนึ่ง เก้า
สิบเก้าอ่ะก็จะได้ก็จะได้ หนึ่งจุดหก คราวนี้สิบกำลังเก้ารวมกับลบสิบเก้าจะเหลือสิบกำลังอะไรคะ
ลบ
สิบกำลังลบสิบ
ลบสิบหน่วยเป็นอะไรคะประจุมีหน่วยเป็น
คูลอม
อ่าคูลอมนะคะหรือ C นั่นเองนะคะนี้ต่อมานะคะฟังเลยลูก
กิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของการทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุไฟฟ้าโดยการเหนี่ยวนำ
ครับ
นะครับนะ จุดประสงค์นะจุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับ บอกขั้นตอนของการทำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะที่เป็นกลางมีประจุไฟฟ้านะครับมีประจุไฟฟ้า อันที่สองก็คือ อธิบายการเหนี่ยวนำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะที่เป็นกลางให้มีประจุไฟฟ้านะครับนะฮะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ก็คือมีอิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะนะครับหนึ่งชุดนะฮะ มีท่อ พี วี ซี หนึ่งอันนะครับมีผ้าสักหลาดหนึ่งผืนนะครับนะฮะ
ครับ
ขั้นตอนขั้นตอนของการทำนะครับ เรา
ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ขั้นตอนครับอาจารย์ก็
สี่ขั้นตอนขอทำจริงก่อนทำจริงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปว่าเรามีวิธีการสร้าง
ครับผม
ประจุบนอิเล็กโทรสโคปชนิดแผ่นโลหะแดงได้อย่างไรนะครับ
ใช่
เราก็ออกมาครับ
ครับ
นักเรียนเห็นไหมครับว่าตอนนี้แผ่นโลหะบางกลางอยู่
ครับผม
นะ
นำท่อ พี วี ซี มาถูกับสักหลาดสุดท้ายแล้ว พี วี ซี มีประจุอะไรคะฮายาตี พี วี ซี มีประจุอะไรจ๊ะข้อนี้
อะไรถูอะไรเลยนะคะอาจารย์
เอา พี วี ซี ถูกับผ้าสักหลาด ผ้าสักหลาดอยู่บน พี วี ซี อยู่ล่าง พี วี ซี จะมีประจุเป็น
ลบค่ะ
อ่าลบอ่าคุณครูเติมแดงให้นิดนึง วันนี้ครูชอบสีม่วงชุดครูก็ยังม่วงเลยนะคะนักเรียนอ่ะโอเคจะเป็นลบแบบนี้นะอ่ะฟังดีๆพอเป็นลบปุ๊บอ่ะครูถามคำถามอีกครูถามว่าข้อกอไก่จานโลหะมันหุบอยู่ มันเป็นยังไงคะทำไมลักษณะมันหุบมันมีประจุไม่มีประจุเป็นอะไรอ่ะตอบครูสิ
มันเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะมีประจุ
อ่ากลางทางไฟฟ้าคำว่าวัตถุที่มีกลางทางไฟฟ้าจะมีประจุอะไรกับประจุอะไร
ลบเท่ากัน ประจุบวกลบเท่ากันค่ะ
อ่าบวกลบเท่ากันได้แล้วนะเนี่ยบวกลบบวกลบอ่ะบวกลบบวกลบอ่ะฮายาตีได้แล้วนะวันนี้ครูเก็บทุกคนเลยนะคะอ่าลองต่อด้วยกัลยากัลยาข้อขอไข่ อ่าพอเราเอาท่อ พี วี ซี ที่เป็นลบมาใกล้เกิดอะไรขึ้นคะหนูอธิบายข้อขอไข่หน่อยลูก มันจะเอาอะไร ผลักอะไรคะ เอาลบมาใกล้จานโลหะมันจะผลักประจุอะไรมันไม่ชอบอะไรล่ะ
ผักลบค่ะ
อ่าลบไปที่ก้านนะคะอ่าผลักลบไปที่ก้านแล้วมันก็จะไงคะดึงประจุอะไรไว้นี่
ดึงวัตถุบวกไว้
อ่าบวกไว้ถูกต้องนะคะด้านบนก็จะดึงบวกด้านล่างก็จะเป็นลบอ่ะต่อมาเอามือไปแตะ มือคนเราจะมีประจุอะไรกับอะไรคะกัลยา มือคนเราจะมีประจุ ประจุอะไรคะ บวกกับ
บวกบวกลบ
อ่าบวกลบซึ่งเออเป็นกลางทางไฟฟ้าถือว่าเป็นโลกเนาะต่อเชื่อมกับโลกนะคราวนี้ไอ้ประจุลบที่ขอไข่วิ่งเข้ามือเราใช่ไหม ถูกต้องไหมคะ วิ่งเข้ามือเราปุ๊บข้อคอควายจึงทำให้ก้านโลหะเป็นไงคะหุบลงก็คือเป็นอะไรคะ
เป็นกลาง
อ่าเป็นกลางได้แล้วนะคะกัลยาได้กลางแต่ด้านบนจานยังเป็นบวกเพราะโดนท่อ พี วี ซี ลบเหนี่ยวนำอยู่อ่ะได้ไปแล้วนะคะข้อต่อไปอักษราพักค่ะอักษราพักข้ององู งองูเอามือออกแล้วจานโลหะก็ยังเป็นอะไรอยู่คะจานโลหะเป็น
เป็นบวกค่ะ
อ่าบนจานเป็นบวกแต่ก้านมันเป็นอะไรคะก้านมันยังเป็น
ลบ
ไม่ก้านก็ยังเป็น
เป็นบวก
ไม่ เป็นกลาง
อ๋อเป็นกลาง
อ่าเป็นกลางใช่ไหมคะอ่าแต่อันนี้ท่อ พี วี ซี เป็นลบเหนี่ยวนำอยู่โอเคอ่าตอบงองูตอบอีกค่ะถ้าเราเอาท่อ พี วี ซี ลบออกเกิดอะไรขึ้นคะประจุอะไรวิ่งเข้าหาจานข้างบน
ประจุลบ
ข้ององู ลบวิ่งไปเหลือแต่ข้างล่างเป็นประจุอะไรคะ
บวกค่ะ
อ่าบวกทำให้มันกลางออกสุดท้ายอิเล็กโทรสโคปมี อะไรเป็นบวกด้านบนก็เป็นกลางอยู่แล้วจอจานอ่ะบวกให้คนละสองคะแนนนะคะใครยังไม่ได้อีกอ่ะอ่ะครูกดแล้วนะเดี๋ยวครู
บวก
วารีครับ
เปิดขยายใหญ่
ผมธนรัตน์คันทักครับ
เรามาพบกันในหัวข้อของไฟฟ้าสถิตนะครับ
อ่ะ มา
ครับ
ในเรื่องราวของกฎของคูลอม
ดูซิครูลอมทำอะไร
ครับ
นะครับกฎของคูลอมเรามาดูว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้มีอะไรบ้างครับนะครับ อธิบายและคำนวณ นะครับอธิบายและคำนวณ แรงที่กระทำต่อกันระหว่างจุดประจุ จุดประจุนะครับ point charge นะครับตามกฎของคูลอมนะครับ อธิบายและคำนวณแรงไฟฟ้าลัพธ์นะก็คือซิกมา F นะครับ ที่กระทำต่อประจุนะครับนะฮะ สมการก็คือตามคำพูดเมื่อกี้ครับสมการก็คือ F เท่ากับนะถ้าเราพูดถึงแปรผันก็คือ F แปรผันโดยตรงกับผลคูณก็คือ คิว หนึ่ง คิว สอง
ครับ
แล้วก็ F แปรผันโดยตรงกับหนึ่งส่วน R กำลังสองนะครับพอมารวมเข้าด้วยกันก็คือได้เป็น F แปรผันโดยตรงกับ คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง จากที่ผ่านมาเรารู้ว่ามีแรงสองชนิดคือแรงผลักกับแรงดูด
ครับ
นะครับ
เขียนนักเรียนเขียนทิศทางของแรงที่กระทำต่อประจุตรงกึ่งกลางคือ คิว สอง นั่นเองเพราะฉะนั้นสนใจ คิว สอง นะลูกและขนาดของแรงลัพธ์ให้ถูกต้องอ่ะมาดูนะบุษบาช่วยครู สนใจ แรงที่กระทำต่อ คิว สอง เพราะฉะนั้นอะไรกระทำต่อ คิว สอง บ้างเอาเราจับทีละคู่มีอะไรบ้างคะบุตร
คิวหนึ่งกับคิวสาม
อ่ะมี คิว หนึ่ง กระทำกับอะไรก่อนเร็วมันวางใกล้ใครก่อนอะ คิว หนึ่ง กับ คิว
คิวสอง
สอง ต่อมา คิว สอง วางใกล้กับ คิว
สามค่ะ
สาม เออเราจะจับเป็นคู่แบบนี้นะอ่ะทีนี้เราสนใจ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ก่อน คิว หนึ่ง เป็นประจุอะไรคะ คิว หนึ่งเป็นประจุอะไรลูก
บวกค่ะ บวกค่ะ
บวก คิว สอง เป็น
บวกค่ะ
อ่าลุ้นลุ้นบุษบานะ บุษบาไม่ได้เตรียมมาก่อนนะ <laughs> บุษบาคะ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง มันมีแรงกระทำยังไงกันคะ บวกบวกทั้งคู่
ค่ะ
ผลักอ่ะ ถ้าครูผลักแบบนี้บุษบาจะบอกว่า F อะไรคะ ใครผลักหนึ่ง
F หนึ่งสอง
อ่ะ F หนึ่ง สอง เพราะอะไรผลักหนึ่งคะ ประจุที่สองแรงที่ประจุสองอ่ะโอเค
สอง
ทีนี้ครูเขียนตรงนี้ด้วย ครูผลักนี้หนูจะเขียนว่าอะไร F อะไรคะ
F สองหนึ่งค่ะ
อ่ะ F สอง หนึ่ง เพราะโดนหนึ่งกระทำใช่ไหม ยังไม่จบ เราต้องหาอีกคู่หนึ่ง ก็คือใครกระทำต่อใครคะ
Q สองกับ
Q อะไร
Q สามค่ะ
อ่ะ คิว สอง กับ คิว สาม บวกบวกทั้งคู่ก็เป็นแรงอะไรคะ
ผลักค่ะ
ผลัก ทีนี้ผลักครูต้องผลักมานี่ นักเรียนอ่ะ เอาม่วงก็ได้ว่ะ ผลักมานี่ค่ะ จะได้ F อะไรคะ อย่าไปสนใจตัวอื่น สนใจ คิว สอง กับ คิว สาม F อะไรคะ
F หนึ่งสองเอ้ย F สองสาม
อ่า สอง สาม เพราะเราสนใจคู่นี้นะคะ F สอง สาม เพราะสามกระทำต่อสอง เก่งมากๆเลย ต่อมาครูผลักสามออกจะได้ F อะไรคะ
F สามสอง
F สาม สอง เก่งมาก คราวนี้บอกครูดีๆ บุตร เราสนใจแรงที่กระทำต่อ คิว สอง เพราะฉะนั้นหนูเห็นไหมแรงที่กระทำต่อ คิว สอง มีอะไรบ้าง อ่ะ บอกชื่อก่อน
F สองสามกับ F สองหนึ่ง
อ่ะ ไปคนละทิศใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าแรงลัพธ์ไปทางไหน นักเรียนคะ เวลาเราดึง ดึงชักกะเยอะอ่ะ ดึงอ่ะ ถ้าเราชนะมันก็ต้องมาทางคนที่ชนะ ถูกปะ ถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ ถ้าแรงซ้ายมันมากกว่า มันก็ต้องไปทางซ้าย ถ้าขวามากกว่าไปทางขวา แต่อันนี้เราไม่รู้เลยว่าอะไรมากกว่ากัน เราเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ เด็กๆ บุษบาได้ไปเลย สองคะแนนเท่าเพื่อนนะคะ เก่งมาก เราก็จะหาแรงลัพธ์ก็คือ
ค่ะ
F สอง สาม ตั้ง ลบด้วยอะไรคะ บุตรช่วยอีก
F สองหนึ่งค่ะ
อ่า สอง หนึ่ง มีทิศไปทางไหนคะ
อืมไม่เคลื่อนที่หรือเปล่า
ไม่ใช่ เรายังไม่รู้ว่าประจุพวกนี้อันไหนมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเพื่อนช่วยหน่อย อ่ะ เพื่อนช่วยบุตรหน่อย
ทางที่มีแรงมากกว่าครับ
อ่า ไปทางที่แรงมากกว่า ถ้า F สอง สาม ชนะ ก็จะไปทางไหนคะ แรงลัพธ์ ก็จะไปทางซ้ายหรือขวา
สาม สาม
ซ้าย โอเคไหมคะ ถ้า F สอง หนึ่ง ชนะ ก็ต้องไปทางไหนคะ ทาง
ค่ะ
ขวามือ ถูกต้อง โอเค ช่วยกันเลยนะคะ ไปทาง อ่า แรง ที่มากกว่าเนาะ มากกว่า อ่ะ โอเค บุตรผ่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิดาลิมโปสัน เลขที่ เจ็ด ชั้นม ห้าทับหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าสถิตค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องมีลูกโป่งนะคะ แล้วก็ถุงกระดาษค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำลูกโป่งนะคะ ไปถูบนหัว บนหุ่นนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าเศษกระดาษนะคะประติดกับลูกโป่งนะคะ เกิดไฟฟ้าสถิตค่ะ ปกติแล้วนะคะสสารนะคะจะมีสถานะเป็นกลางแต่เมื่อนำวัตถุมาถูกันนะคะ พลังงานของความร้อนที่เกิดจากงานลูกโป่งค่ะ เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ เนื่องจากเกิดการถ่ายเทของวัตถุสองชนิดที่เสียดสีกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไรมัสลีชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเก้า วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำไฟฟ้าสถิตค่ะ อุปกรณ์มีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็มีอย่างแรกก็คือกรรไกรค่ะ อย่างที่สองก็คือหลอดค่ะ อย่างที่สามเป็นผ้านะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือกระดาษค่ะ เราจะทำการตัดกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดกระดาษได้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำหลอดกับผ้ามาถูกันค่ะ ถูไปเลย ค่ะ ซึ่งการเสียดสีแบบนี้เนี่ยนะคะ จะทำให้วัตถุทั้งสองชนิดเนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยนประจุกันค่ะ ซึ่งวัตถุนะคะที่ให้เนี่ยจะเป็นประจุลบนะคะ ส่วนวัตถุที่รับเนี่ยก็จะเป็นประจุบวกนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะเอา นะคะ เห็นไหมเอ่ย กระดาษก็ติดขึ้นมานะคะ กับหลอดเลยเห็นไหม เรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ การทดลองของเรา เรามาลองดูภาพ slow motion กันอีกสักครั้งนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เมื่อเรานำผ้าเนี่ยมาขัดนะคะ มาถูกับหลอดของเราแล้วเนี่ย ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนทางประจุไฟฟ้าค่ะ ทำให้เกิดแรงดึงดูดนะคะ ระหว่างประจุบนกระดาษนะคะ ที่เป็นกลางนะคะ มีสถานภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ เป็นเหตุนะคะ ทำให้กระดาษเนี่ยนะคะ ที่มีสถานภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหมคะ เกิดแรงดึงดูดประจุชนิดตรงข้ามกันนะคะ เมื่อเรานำหลอดมาเนี่ยมาใกล้นะคะ ก็จะเกิดการดึงดูดนั่นเองนะคะ ทำให้เกิด ไฟฟ้าสถิตค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องมวลติดสปริงนะคะ เป็นการเคลื่อนที่